สวัสดีค่ะ ชื่อแคตตี้นะคะ อรพรรณวิรัตพงศ์ค่ะ แต่เรียกสั้นๆว่าแคตตี้ดีกว่านะคะ แคทตอนนี้เนี่ยก็เป็น BMW Brand Rep ค่ะ คงเป็นเพลงทางเดินแห่งรักมั้งคะ เพราะว่าเราก็กำลังเดินทางเนอะก็คงฟังเพลงของพี่แอมสวรักษ์นะคะ ยังตั้งใจที่จะตามค้นหา หาอะไรไม่รู้อะค่ะ แต่ว่าเดินตามทางแห่งรักโอเคสุดแล้ว เพลงเศร้ามั้ง <laughs> หรือว่าเพลงเพลงอะไรดีอะเพลงที่ไม่เป็นมงคล ดื้อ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 คงไม่มีใครเปิดใช่ไหมเออแต่ว่าเพลงเอาไม่ฟังฟังเพลง in trend ดีกว่าเนาะ ก็คงเป็นเพลงอะไรที่สนุกสนุก แต่ถ้าพูดถึงสิ่งแรกที่นึกถึงตอนนี้คงเป็นเพลงไอติมวอลมั้งคะ เพราะว่าร้อนเราคงไม่อยากอยู่ที่ร้อนๆเนอะเราขึ้นมาบนรถก็เย็นสบายๆตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อไม่มีใครไม่รู้จักหรอกเนาะเอาหาไว้ก่อน เปิดกระโปรงเจอกกนไม่ใช่ <laughs> เปิดกระโปรงรถก็คงเจอของใช้ของเราหรือเปล่า รองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้าหรือว่าจะเป็นยางรถยนต์ดี แต่ว่าถ้ามีหนุ่มมาเซอร์ไพรส์เปิดกระโปรงรถเจอดอกกุหลาบเจอดอกไม้ก็น่ารักอีกแบบนะคะ เฮ้ยแกใกล้จะถึงแล้ว เนี่ยจะถึงแล้วจริงๆแป๊บนึง ของสิ่งแรกก็คงจะเป็นกล้องถ่ายรูปโทรศัพท์มือถือ แล้วก็แว่นตาแล้วกันเนาะ ถ่ายรูปค่ะ เพราะเราเป็นสาว social network นะคะ เจออะไรที่ชอบ เจออะไรที่ใช่นะคะ ก็คงจะต้องเซลฟี่บันทึกเก็บภาพไว้ก่อน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันหายากอย่างที่บอกเป็นเมนูสุดพิเศษด้วย แล้วก็หายาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องถ่ายภาพถ่ายวิดีโอแล้วก็โพสต์ลงเลย อุ้ยเห็นอย่างนี้นะคะ จิตใจงามมากๆเลย จิตใจดี ก็คงจะ เอ่อ เดินเข้าไปนะคะ แล้วก็บอกว่าเออคุณลุงคะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยค่ะ อันนี้มาจากใจจริงนะคะ เราไม่ได้แอ๊บเลย เพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนดีนะ <laughs> อุ้ยถ้าบอกเป็นคนไม่ดื่มเหรอคะจะเชื่อไหม <laughs> ก็มีบ้างค่ะ hang out กับเพื่อน ทุกวันก็มีนะ สมัยนานแล้วอะอุ้ยดูแก่เลยเนาะก็ เกือบเกือบเดือนนะคะ ก็น่าจะมีแหละ hang out กันบ้างธรรมดาค่ะ อันดับแรกก็คงยิ้มหวานๆให้นะคะ เพราะว่าเขินอยู่เนาะ แต่ถ้าเขามาคุยด้วยเราก็ก็คงดูจุดประสงค์เขาอะค่ะว่ามาคุยกับเราเรื่องอะไรก็คงหันไปคุยกับเขาอะค่ะ อย่างมีมารยาทแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
So I thought I needed. Thought I needed. So I thought I needed.